มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับเป็นที่น่ายินดีนะครับที่เมนูอาหารของไทยสองเมนูคือส้มตำกับพล่ากุ้งติดอันดับเมนูสลัดที่ดีที่สุดในโลกครับผลการจัดอันดับอาหารประเภทสลัดจาก Taste Atlas ครับซึ่งเป็นเว็บไซต์รวบรวมสูตรอาหารและรีวิวจากนักวิจารณ์อาหารทั่วโลกในการจัดอันดับสิบเมนูสลัดที่ดีที่สุดในโลกครับซึ่งผลการจัดอันดับมีสองเมนูอาหารไทยที่ติดอันดับในครั้งนี้ก็คืออันดับหกครับส้มตำครับแล้วก็อันดับเก้าพล่ากุ้งครับซึ่งแสดงถึงความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมอาหารที่หลากหลายและเป็นที่นิยมโดยอาหารไทยผ่านการผสมผสานวัตถุดิบทั้งสมุนไพรเครื่องเทศที่มีเอกลักษณ์มีสรรพคุณที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายและมีคุณค่าทางโภชนาการตลอดจนมีรสชาติที่กลมกล่อมครบรสครับเราคนไทยโชคดีนะครับที่อยู่ในประเทศที่มีศิลปะวัฒนธรรมที่ดีงามมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและก็ยังมีอาหารที่อร่อยจนติดอันดับโลกด้วยครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ